ยินดีต้อนรับคนดูเข้าสู่อารีนาเนี่ยสิงคโปร์กับประเทศไทยในเกมที่ 2 เกมนี้ประเทศไทยจะต้องปิดเกมสิงคโปร์ให้ได้ก่อน 12 นาทีเนี่ยแต่ถ้าเกิดต้องบอกว่าสิงคโปร์มากกว่าต้องปิดเกมประเทศไทยให้ได้ก่อน 12 นาทีเพราะว่าถ้าจะเล่นเกม 3 เพราะว่าคู่ 2 จะได้เล่นแค่ 2 เกมนะครับถ้าปิดเกม ไม่ทันใน 12 นาทีเนี่ยก็เกม 3 จะดูไม่ได้นะครับอ่ะตอนนี้มาอะไรครับสิงคโปร์กับประเทศไทยครับ ใน arena จะได้เพชรครับได้เพชรไปซื้อ skin ครับ ถ้าเล่นดีอะนะถ้าเล่นดีถูกใจอะจะมีคนส่งเพชรให้ในนั้นเนี่ยสปอนเซอร์ทั่วโลกนะครับ Mobile Legends เนี่ย แล้วก็ได้สัญลักษณ์ได้ของขวัญได้ของมากมายนะในนั้นน่ะแล้วอย่างหนึ่งที่เขาไปเล่นกันเพราะว่าอยากได้ประสบการณ์นะครับที่ไปเจอกับต่างประเทศนะใน arena เนี่ย อันส่วนใหญ่พวก rank สูงๆอ่ะชอบเล่น arena เพราะว่า arena มันตึงนะครับไปเจอกับต่างประเทศแล้วก็ไปเจอคนเก่งๆทั่วโลกนะครับแล้วก็2คือจะเป็นห้องทัวร์นาเมนต์ที่เล่นได้ทุก skin นะครับได้เล่นได้หมดทุก skin เลยที่เราไม่เคยได้เล่นนะครับใน arena และ3คือได้โล่เกียรติยศในหน้าโปรไฟล์นะผมไม่แน่ใจว่าต้องทำ quest อะไรนะของบุคคลแห่งชาติจะได้โล่เลยเขาจะได้เขียนหน้าโปรไฟล์เลยว่าบุคคลแห่งชาตินะครับ นี่แหละใครๆก็อยากได้ผมก็ยังอยากได้เลยบุคคลระดับชาติอ่ะ ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต้องชนะกี่ครั้งนะเดี๋ยวต้องไปถามน้องๆนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปคุยตรงนั้นมาดูเกมของสิงคโปร์กับประเทศไทยกันหน่อยครับสิงคโปร์ครับแบนโนวาเลียครับแบนฟอร์ลินเนี่ยหน้าประเทศไทยแบนแฟนนีแบนวาเลียครับแล้วก็สิงคโปร์เปิดมาเนี่ยเป็นหน้าของไมโนทอร์ครับ line up ของ หน้าของสิงคโปร์ครับหน้าของพิคูเฮสครับจากทรีซิงนะรูรูครับแล้วก็มีนั่นทรีซิงจากนาโนเนี่ยนาโนทุสเนี่ยครับเรนเจอร์ครับจาก EN ก็ท้ายเป็นสกายเซตจากโอนิกส์ครับทีมงานของประเทศไทยครับชูก้าครับมีเรื่องเซจาก CM ปิงจาก CM แอนนาจากคริส X Evo เนี่ยคนสุดท้ายเป็นหน้าของนายยิจาก RBG โอ้โห ตอนนี้ประเทศไทยต้องการ1เกมเพื่อที่จะปิดหน้าของสิงคโปร์เดี๋ยวดูกันว่าจะทำได้ไหมเดี๋ยวดูว่าประเทศไทยจะตึงขนาดไหนเกมนี้ สวัสดีทุกคนเลยครับ แหมตอนนี้เนี่ย skin ใหม่เฟสลินนะผมมาถูกใจเฟสลินตัวเดียวเลยนะครับโอ้โหสวยจัด skin ใหม่เฟสลินสวยจัดบอกแค่นั้น โอ้โห สวยจัดจัดใครจัดแล้วบ้าง skin เฟสลินอะโอ้สวยจริง ขอบคุณดอกกุหลาบมากๆนะครับใครที่ส่งของขวัญให้เป็นกำลังใจให้กับผมทำในการพากย์ไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณของขวัญแล้วกันนะครับเนี่ยอย่างที่บอกก็คือบางทีผมอาจจะไม่ได้แบบ นะบอกว่าให้ส่งของขวัญแต่ก็ขอบคุณมากๆนะด้วยหัวจิตหัวใจของผมนะครับขอบคุณที่สนับสนุนผมเป็นอย่างดีนะสำหรับคนที่ donate ให้ก็ขอบคุณมากๆนะครับเนี่ยใครที่ donate ให้ขอบคุณมากๆนะเมียนมา ping ด้วยนะเกมที่ผ่านมาเมียนมา ping 70 ถึง 80 นะสู้ๆเมียนมา respect เมียนมาเด้อ respect เมียนมา player respect เมียนมา bro นี่ด้านในครับแจ็คกี้บอกมาแล้วครับว่าใครที่อยากเป็นบุคคลแห่งชาติเข้าร่วม arena ครบ10รอบครับ นี่ไงเนี่ยใครที่เข้าร่วม arena นะครับนี่เขาแจ้งมาแล้วนะสำหรับใครที่อยากได้ตาสัญลักษณ์นะครับของ arena ต้องเข้าร่วมให้ครบ10รอบ <laughs> จะได้หรือเปล่าไม่รู้เพราะในนั้น rank สูงเยอะเหลือเกิน <laughs> แล้วตามนั้นเลยครับขอบคุณแจ็คกี้ครับอ่ะตอนนี้ในเกมที่2ครับประเทศไทยกับน้องของสิงคโปร์ครับมีน้าไมทอชูครับคิมมี่ฮานาบิแล้วก็มาทิสครับร่างของประเทศไทยเนี่ยมีลิเลียเฟตลินปาเกโตแองเจล่าและมอสโคฟและนี่คือ arena ในเกม2ของประเทศไทยและสิงคโปร์ครับ ถ้าสิงคโปร์จบก่อน12นาทีชนะประเทศไทยจะได้ดูเกม3ครับแต่ในกฎของทีมชนะคู่ที่2ถ้าประเทศไทยเนี่ยยื้อให้เกิน12นาทีสิงคโปร์จะไม่มีสิทธิ์เล่นในเกมที่3ครับดูว่าจะเป็นยังไงในเกมนี้ผมมองว่าสิงคโปร์ก็คงสุดแล้วครับเพราะดูจากการ draft ฮีโร่มาโอ้โห late ทั้งคู่และ2ยิงของสิงคโปร์ซะด้วยนะครับแต่ผมดูจากการเล่นของ สิงคโปร์เกมนี้เนี่ยเอาคิมมี่ครับไปเป็น mage เลนกลางครับแล้วให้ไมโนไป roam ครับคิมมี่ mage ได้ครับเลนกลางได้เลยครับคิมมี่เพราะคิมมี่เป็นเวทนักยิงเนี่ยสามารถเล่นเลนกลางได้ครับแล้วตามที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือชู offlane แล้วก็ให้ไมโนไป roam นี่คือหน้าของสิงคโปร์ครับและประเทศไทยครับนี่ line up ของประเทศไทยและ skin อย่างเฟี้ยวครับเด็กไทยเดี๋ยวดูว่าเด็กไทยจะเจอกับสิงคโปร์เกมนี้มันกันไหนยินดีต้อนรับคนดูเข้าสู่ arena ในเกมที่2ของประเทศไทยและสิงคโปร์มาแล้ว
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
เอาละครับทักทายกันเข้ามาได้ครับ
Minyonlar doldu.
ตอนนี้ฝั่งของสิงคโปร์ครับสิงคโปร์มีหน้าของคิมมี่เมสครับในป่าเป็นหน้าของมาทิสครับและฮานาบินักยิงครับโรมิงเป็นมาราธอนด้านบนเป็นชู offlane ประเทศไทยนะครับปาเกโต้ครับส่งมาแล้วครับปาเกโต้ offlane ครับแล้วก็มีแองเจล่าโรมิงตรงกลางเป็นลิเลียและในป่าเป็นเฟดลิน เลนทองเป็นมอสโคฟครับเกมนี้ของประเทศไทย wave ชนกันแล้วครับคิมมี่เคลียร์ creep ในเลนกลางแล้วครับมีแอนนั่งแองเจล่าครับมาคอยโซได้ครับ เด็กไทยเกมนี้จะสู้กับหน้าของสิงคโปร์ได้ดีขนาดไหนครับต้องมาดูกันครับเรนเจอร์ครับจากเอียน ชู เดินเช็คเดินหาอะไรครับ แล้วตอนนี้มีปาเด็ดกันที่ลีโทโอ้และเสีย flick ไปแล้วบาเกโต้เขาไม่ได้แองเจล่า slow ใส่มาทีติด stun แล้วคิมมี่ต้องช่วย burst และกลายเป็นเสีย first blood ให้กับลิเลียของประเทศไทยครับ โอ้โหมาทีครับไปฝืนเล่นลีโทเกินไปครับได้ลีโทก็จริงแต่ไปเสีย jungle แบบนี้ไม่ดีแน่นอนครับในฝั่งของสิงคโปร์สายจาก CM ครับแหม wave ใส่ชูซ้ายมีพิงจาก CM ปาเกโต้น็อกเอาท์ซ้ายเข้าไปต่อยใส่ร่างของมาโดทอ แองเจล่าต้อง warp กลับไล่ครับส่งตัวเองกลับบ้านไปแล้วครับแอนนาครับนี่ครับรอจะไปขโมยบูแต่ว่าสิงคโปร์แกรู้ทันครับ ประเทศไทยจะไปเล่นเหลี่ยมกับเรื่องของสิงคโปร์ครับ ขโมย blue ของสิงคโปร์เนี่ยเขารู้แล้วโอ้แล้วชู combo กับดาวปาเกโตโดนปิดแล้วครับ2ตัวชูเสีย flick ไปแล้วเรนเจอร์จาก EN สิงคโปร์ต้องถอยยาวๆโอ้แล้วปาเกโต้ต้นเกมหนักด้วยคิมมี่เข้ามาเติม damage ให้ครับแล้วมาทียังไม่เลเวล4แต่เป็นเฟดลินที่เลเวล4ก่อนครับแล้วเข้าไปคอใส่แล้วคิมมี่ด้านบนมีมาทีจะไปเอาเลเวล4และเจอ ultimate skill ของเฟดลินเก็บด้านของคิมมี่ไปได้ยังไม่จบครับใน fight ของประเทศไทยแล้วสิงคโปร์โดน slow เข้าไปโดนปิด3ตัวแล้ว damage เป็นลิเลียเก็บไปโทไปเสียให้กับประเทศไทยอย่างต่อเนื่องครับนี่คือประเทศไทยครับ โอ้โหประเทศไทยได้นะของมาทีสด้วยครับ2 นาทีตรงนี้สิงคโปร์กับประเทศไทยครับ โอ้ skin ต้องบอกว่า skin ลิเลียกับ skin เฟดลินงามมากครับสวยจัดเลยครับเป็น skin นักสัตว์ครับเดี๋ยวมีอีกหลายตัวแน่นอนครับในเดือนนี้นี่ skin ออกมาเยอะแยะจริงๆและนี่คือ skin ที่สวยมากๆของเฟดลินครับ โอ้ skin ต้องบอกว่า skin ของเฟดลินรอบนี้มางามเลยครับสวยมากครับ skin เฟดลินครับ เอาเลยครับตอนนี้ฝั่งของประเทศไทยได้เปรียบอย่างต่อเนื่องครับมอสโคปวาฟกลับบ้านส่งตัวเองกลับไปครับรีคอร์ด้านล่างมีมาติสครับลำใส่เวฟครับมีไมโนทอเข้าไปขย่มใส่แอนนาคริสเอ็กอีโวจะสู้ได้หรือเปล่าครับ2-1ครับเฟดลินใช้ความแข็งแกร่งตรงนี้ไปคอครับยิ่งตีเฟดลิน damage จะหนักมากครับหน้าของสิงคโปร์ต้องถอยครับไมโนฟูลี่เข้าไปขย่มใส่ผู้เล่นของประเทศไทยเฟดลินจะเข้าไปเล่นและเจอ ultimate skill ของเฟดลินฟาดเข้าไปใส่ไมโนกลับไปได้แล้วบอสโคเปอร์มาประเทศไทยฝืนเล่นเกินไปไมโนมีอนุบีมาเติม ด้านบนแองเจล่าครับยังไม่มีด้านเฮสการ์ดครับโอ้ถ้าเมื่อสักครู่นี้มีเฮสการ์ดสิงให้เฟดลินนี่มันแน่นอนครับแองเจล่าดึงใส่ด้านมาทิสครับโอ้แล้วไปลำตรงนั้นเนี่ยโดน stun จากด้านของแองเจล่าไมโนขยมเบรกบูเลนของประเทศไทยปาเกโตด้านบนได้ชูเพิ่มไปอีกครับโอ้เกมนี้เด็กไทยดุจัดเลยครับ 6-0 ครับประเทศไทยกับสิงคโปร์ครับ แอนนาครับเปิดเลสแล้วครับคริสเอ็กอีโว นี่ครับเล่นกับเลสชิวๆว่าป่าไม่โดนป่วนเนี่ยประเทศไทยครับ แองเจล่าลิเลียครับมอสโคปเคลียร์คีฟได้เลนกลาง2คนของสิงคโปร์ โอ้คิมมี่น่าจะไม่ไหวครับคิมมี่มัวแต่ดูของครับและโดนลักเลยครับตรงกลางเกือบหล่นครับเฟดลินไปได้โอ้ไปได้อย่างด้านของมาทิสครับโดนกดยับเลยครับสิงคโปร์เกมนี้ครับ เล่นไม่ได้เลยครับสิงคโปร์ครับ ความแข็งแกร่งของเด็กไทยที่ถือว่าสุดยอดเลยครับในปีนี้ครับโอ้ในการดัน rank ของเด็กไทยในช่วงเนี่ยเดือน6เดือนที่ผ่านมานี่คือตึงมากครับแล้วคนไทยก็กลับมาเล่นเกม Mobile Legends กันเยอะมากๆครับ เดี๋ยวจะมีการคัดตัวไปแข่งระดับโลกด้วยยังไงติดตามข่าวสารได้ที่ Mobile Legends ครับแต่ว่าสถานการณ์ตรงนี้4นาทีสิงคโปร์บอกเลยว่าเล่นลำบากครับ การแข่งขัน งานแรกที่กำลังจะเกิดขึ้นวันที่ 23 ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับเริ่ม 11 โมงครับงานออฟไลน์ครับแต่ว่าด้านล่างครับโอ้โหออฟเหมือนกันครับออฟกลับไปบ้านเลยครับโอ้เล่นลำบากเลยครับสิงคโปร์มาเทสไปขโมยเต่าครับไปกันอย่างดุเดือดเฟดลินเข้าไปพร้อมกับอันเดอร์สกิลเก็บได้ของมาทิสไปได้มีเฮสการ์ชิลของแองเจล่าแล้วโดนคอดึงกลับมามอสโคปเก็บไมโนโท ประเทศไทยบุก กันนำเลยครับสิงคโปร์ตอนนี้ต้องรอเดฟอย่างเดียวแล้วเอา late มา2ครับ ผู้ปัญหาคือสิงคโปร์ไปเอา late 2ครับเกม gank ก็เลยไม่มีครับ แล้วไปบวกกับมาทิสโดนกดด้วยครับ การรับมือในฮีโร่แบบนี้ของประเทศไทยถือว่าทำได้สวยครับมอสโคปได้ฮานาบิได้เลนล่าง มาเทสต้องรีบฟาร์มเลยครับนี่ครับไปเอา late 2ครับไม่มี mage อย่างเอลีมาช่วยเคลียร์เลนครับเสียเปรียบมากๆครับด้านของสิงคโปร์ รับฮีโร่แบบนี้เนี่ยเข้าทางประเทศไทยเลยครับถ้าประเทศไทยได้กดแบบนี้เรื่อยๆนี่อาจจะจบได้เลยครับรับ 11-0 ไปแล้วประเทศไทยกับสิงคโปร์แล้วเป็นแองเจล่าเก็บมาของบาทิสไปได้เจออันเดอร์สกิลของเฟดลินเคลียร์ผู้เล่นของสิงคโปร์ไปด้านบนซิลคิวของชูครับเก็บปาเกโตออกไป แลกกันตรงนี้ครับด้านบนเสียไป1ครับส่วนประเทศไทยได้2ครับเดนกา นี่ปัญหาเลยครับคือถ้าเอาตัว late มาแบบนี้เนี่ยกด jungle ได้คือจบเลยครับและเด็กไทยทำได้ด้วยครับ ประเทศไทยด้านบนครับแหมแองเจล่าเข้าไป stun ใส่ครับเรนเจอร์จาก EN อ้าวแล้วไปโดนแองเจล่าครับบุ้ย damage เวทแรงจริงครับแองเจล่าแองเจล่ามั่นใจเลยครับไปกดชูได้ในด้านบนทีมงานประเทศไทยไล่ผู้เล่นของสิงคโปร์ให้อยู่ในเขตของตัวเองล่ะครับไม่ให้ออกมาครับ โอ้โหนี่ครับ ดูการเจอกันตรงนี้เป็นสิงคโปร์ที่งานหนักเลยแล้วเฟสลินครับมีแองเจล่าไม่ต้องห่วงไมโนฟูรี่ขยมทำงานมาด้านหลังมีลิเลียเข้าไปชาโดเมจิกและเรียบร้อยเฟสลินเก็บเล่นของสิงคโปร์ไปได้ปาเกโตได้ไมโนทอแล้วบุกกระหน่ำเลยครับรูรูโดนคาป้อมและเรียบร้อยฮานาบิโดนแองเจล่าเก็บไป ประเทศไทยบุกกระหน่ำเลยครับตอนนี้ครับ โอ้ได้ทีละลุยยาวเลยครับประเทศไทยครับ การรับมือกับ2 late คือกดป่าอย่างเดียวครับในช่วงต้นเกมครับและจะเป็นแบบนี้เลยครับถ้าไม่เกิดนี่คือลำบากแบบนี้เลยครับถ้าเอา late มาเยอะครับและเข้าไปโดนนะครับ combo Counter Strike ของนาปาเกโต น็อกเอาเข้าไปครับเต็มหน้าครับมาทิสครับแล้วเจอแล้วชาโดเมจิกครับ ชาโดเวฟครับแล้วก็เบจิกเอเนจีครับโอ้โหของลิเลียก็แรงครับแล้ว combo ของ ฝั่งประเทศไทยนี่คือแรงมากอ้าวแล้วชูครับไปเตะใส่แองเจล่าเปิดมาไมโนจะเข้าไปขยมแล้วมั่นใจด้วยไม่ได้ไรการเล่นหน้าบ้านของสิงคโปร์แองเจล่าเก็บได้ชูออกไป ประเทศไทยหน้าบ้านของสิงคโปร์ครับแล้วปา Spear of Destruction ครับใส่ผู้เล่นของสิงคโปร์ออกไม่ได้เลยครับสิงคโปร์ออกไม่ได้แล้วครับนี่ครับคือออกไม่ได้แล้วครับต้องรอประเทศไทยพลาดอย่างเดียวแล้วครับแล้วตัว
Takımın bir kule yıktı.
counter attack ก็น้อยด้วยครับอาจจะต้องรอ late ครับฝั่งของสิงคโปร์ครับแล้วตัวอย่างเฟสลิน คือแข็งแกร่งจัดเลยครับ
Ulti hazır değil.
ด้านบนครับสิงคโปร์ ต้องเคลียร์ wave ต่อเนื่องเลยครับตัวที่เปิดได้ก็จะมีอย่างเรนเจอร์จาก EN ครับชูอะไรครับต้องไปเปิดให้ได้ครับ ไมโนครับ เคลียร์ creep ในเลนบนครับฝั่งของสิงคโปร์ ฮานาบิเลเวล9เท่านั้นครับการเงินนี่คือตามหลังเยอะมากครับประเทศไทย 30,000 ครับส่วนทางด้านของสิงคโปร์ 19,000 ครับตามอยู่มัน 11,000 ครับ ตัวต้นเกมเยอะด้วยประเทศไทยครับเพราะรู้แล้วว่าเห็น late เยอะแบบนี้เนี่ยหยิบตัวต้นเกมมาเล่นเลยครับเพื่อจะให้ในช่วง8นาทีเนี่ยนะครับเป็นเกมไวครับ โอ้แล้วออกมาไม่ได้ครับสิงคโปร์ครับ ปาเกโต้น็อกเอาท์แรงจัดครับแล้วเป็น timing ของปาเกโต้ด้วยครับตอนนี้ครับออกมาคือโดนแน่นอนแล้วประเทศไทยก็เคลียร์หลอดไปได้มอสโกเก็บหลอดออกไปครับ โอ้แล้วเด็กไทยก็ draft ฉลาดด้วยครับเกมนี้ครับมันได้เปรียบครับในเรื่องของการ draft ฮีโร่แล้วถ้าเล่นเข้าแผนด้วยคือจบเลยครับนี่ครับ แต่อย่างที่บอกคือยังมีข้อจำกัดอยู่ครับในฝั่งของสิงคโปร์ถ้าปล่อยให้สิงคโปร์ late ประเทศไทยก็อาจจะลำบากครับเพราะว่าถ้ายิ่ง late game เนี่ยไมโนทอร์จะยืนได้นานครับแล้วตามด้วยคิมมี่กับฮานาบิจะ late มากครับ เพราะว่า late 2ตัวอย่างคิมมี่กับฮานาบิครับโอ้ยแล้วล่าสุดคิมมี่เหมือนจะมีปัญหากับทีมหรือเปล่าครับสิงคโปร์ครับวุ่นเลยครับทีนี้ครับ โอ้คิมมี่ครับเป็นอะไรครับ น่าจะมีปัญหากับสิงคโปร์ไปแล้วครับแล้วคิมมี่ครับไม่ออกมาเลยครับตอนนี้เป็นไทยรอปิดเกมเลยครับแล้วหลอดเข้าไปที่เลนกลางแล้วเรียบร้อยครับด้านของชูครับเก็บด้านของมอสโกไปได้แองเจล่าเก็บด้านของไมโนทอร์แล้วเจอ The Way of Dragon ชูเตะเข้าไปแล้วปาเกโต้เก็บด้านของบาทีสครับปราดได้ไทยมาได้2 kill ปาเกโต้เก็บด้านของชูปาเกโต้เจ็บหนักเจอ ultimate skill ของเฟดลินฟาดเข้าไปเสียให้กับประเทศไทยครับ โอ้และจบเลยหรือเปล่าไม่มี wave ครับประเทศไทยครับไปฝืนตีป้อมตรงนั้นไม่มี creep นี่ตีลำบากครับแล้วเคลียร์ tower ไปเลยครับโอ้สิงคโปร์ไม่เอาแล้วครับไม่เอาเลยครับไม่เอาแล้วครับยอมแล้วครับสิงคโปร์ครับแล้วประเทศไทยเคลียร์ creep ในเลนกลางไมโนไม่ยอมครับตอนนี้หน้าของมาทีสของสิงคโปร์รีบมาเคลียร์ wave Spear of Destruction ของมอสโกปามา slow เฟดลินดึงออกไป skill จ่ายกันอย่างต่อเนื่องครับลิเลียครับกดหน้าของชาโดเมจิกมาเจอหน้าของ The Way of Dragon ของชูเปโต้น็อกเอาท์ไซใส่หน้าของชูเรียบร้อยเสียให้กับปราเกโต ยังกันได้ครับด้านของสิงคโปร์ครับนี่ครับยังกันได้ครับโอ้โหยังกันได้ครับไม่ไหวแล้วครับตอนนี้รอกันอย่างเดียวครับ ดึงกันแล้วครับดึงไม่ให้ประเทศไทยจบครับไมโนทอแต่ยื้อให้ late ให้ได้ครับแต่ว่าไมโนกดไมโนฟูรี่เข้าไป stun ได้ถึง2ครับฮานาบิเริ่มที่จะยิงแรงครับแต่ว่า creep เข้ามาเยอะเหลือเกินครับ โอ้โหดูครับ creep เข้าเยอะจัดเลยครับ11 นาทีในการเจอกันตรงนี้ของสิงคโปร์แล้วก็ประเทศไทยครับ แหมเคลียร์ creep เลยครับดูว่าจะจบไปหรือเปล่าครับประเทศไทยครับหมอโคบรอหาจังหวะเล่นแล้วไปเจอมาพีสเก็บเป็นลีดออกไปประเทศไทยจบลำบากแต่มอสโคบแรงจัดครับและเรียบร้อยปาเกโต้เก็บหน้าคาราบีออกไปยัง มี creep ที่รออยู่ในบ้านครับแล้วมอสโคบยิงสวนแล้วเก็บคิมมี่ทันทีครับ double kill จากมอสโคบประเทศไทยรอปิดเกมเลยครับมอสโคบตีกระหน่ำซัมเมอร์เซลและเคลียร์ใส่หน้าของเปโทมาทิศลำจะเอามอสโคบไปได้เวฟกำลังดันบ้านมอสโคบไม่สนใจรีบจบบ้านแต่ไปโนยังเบรกได้อยู่สิงคโปร์สู้ชีวิตจัดครับต้องเดฟไปได้ถ้าเดฟได้สวนได้น่าสนใจแต่ปาเกโต้แรงมากเก็บหน้าของมาที่สไปมอสโคบเก็บหน้าของมาเดทอและเกมนี้เป็นเกมของประเทศไทยแล้วครับปลดตีสปอร์ตแล้วชูจะเข้าไปเล่นมอสโคบแรงมากเข้าไปตีอย่างกระหน่ำครับแล้วโดนครับยาวๆและเรียบร้อยประเทศไทยชนะในเกมที่2ครับ